สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Hattaya บำรุงสุขนะครับ Hattaya บำรุงสุขนะครับก็ได้ประกาศเป็นทางการแล้วสำหรับการต่อสัญญากับทางโตโยต้าซึ่งเป็นลีกญี่ปุ่นนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 2 ของเธอที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันในทีมของโตโยต้านะครับก็ถือว่าฟอร์มเล่นได้โดดเด่นมากๆนะครับในปีที่แล้วดังนั้นปีนี้ก็ไม่พลาดนะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดที่ทาง Hattaya เองก็ได้ต่อสัญญาก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็ได้พัฒนาฝีมือต่อไปอีกอย่างหนึ่งนะครับลีกญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นลีกที่มีมาตรฐานสูงนะครับสาวไทยที่ได้มีโอกาสไปเล่นก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับและก็ในวันนี้เองนะครับทางโตโยต้าก็มีการปล่อยคลิปของ Hattaya นะครับเพื่อที่จะโปรโมทแล้วก็ทักทายแฟนวอลเลย์บอลแฟนโตโยต้านะครับที่ติดตามสาว Hattaya รวมถึงให้กำลังใจทีมเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเตยเองนะคะ เตยรู้สึกดีใจและก็ happy มากๆ ที่ปีนี้ได้ต่อสัญญากับทีม Toyota Auto Body Quincy นะคะ ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้เตยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ทีม Toyota ด้วยนะคะ จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะ สวัสดีค่ะทุกคนเตยเองนะคะ เตยรู้สึกดีใจและก็ happy มากๆ ที่ปีนี้ได้ต่อสัญญากับทีม Toyota Auto Body Quincy นะคะ ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้เตยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ทีม Toyota ด้วยนะคะ จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะ